ตั้งค่า พวงมาลัยนะครับ ตัว Pioneer 5450BT นะครับ อันดับแรกครับผมให้เราเข้าที่ฟันเฟือง ตั้งค่าระบบครับ เลือกการควบคุมจากพวงมาลัยนะครับ เลือก W O นะครับ ในกรณีที่ไม่มี CAN bus นะครับ รถญี่ปุ่น อันนี้ใน Honda City นะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองล้างใหม่นะ กรณีที่ลูกค้ามีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ หรือว่าไฟเครื่องรถยนต์หมดนะครับ ตัวจอจะลืมค่าของพวงมาลัย อันนี้เราจะตั้งใหม่นะครับ ก็ ให้กดบวกครับ บวกปุ๊บพวงมาลัยให้เราคีย์ที่ตัวพวงมาลัยนะครับ บวกกดค้างเลยครับเพิ่มสัก3วิแล้วค่อยปล่อย แล้วก็ไล่ไปเลยครับลบ ลดเสียง โอเคครับ ต่อไปก็เป็นซอสคือโหมดครับ โอเค ในเดินหน้านะครับ เดินหน้า ถอยหลัง แล้วก็ วางสายครับ วางสายตัวนะครับ โอเค รับสาย โอเค ต่อไปก็พอตั้งค่าครบตามจำนวนของปุ่มนะครับ ก็ให้กดตกลงครับ พอคราวนี้ตั้งเสร็จปุ๊บลอง test ก่อนนะครับ เรา test ที่โหมดก่อนเลย ว่ามันเปลี่ยนโหมดให้เราไหมพอเปลี่ยนปุ๊บให้เลือกไปที่โหมดเรดิโอเพิ่มเสียงลดเสียง เดินหน้าถอยหลัง โอเคครับ เรียบร้อย